ไปต่อกันที่กองกำลังนเรศวรนะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ค่ะไปเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการฐานพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมจามจุรีโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ค่ะไปร่วมกับโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมไปจัดพิธีรับพระราชทานกิ่งพันไม้ผล แปดสิบแปด ต้นให้กับคณะครูนักเรียนโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมพร้อมทั้งผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสนับสนุนโครงการฐานพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมแล้วก็ชุมชนบ้านแม่จะเราสองแควตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาด โอกาสนี้นะคะยังได้ร่วมกันปลูกต้นมะม่วงพระราชทานบนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของทางชุมชนและพื้นที่บริเวณบ้านเรือนของผู้ที่ได้รับพระราชทานไม้ผลในครั้งนี้ด้วยทางนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สถานศึกษาและแต่ละชุมชนนั้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะในการสร้างความมั่นคงทางอาหารและร่วมกันอนุรักษ์สายพันธุ์มะม่วงของไทยที่ใครๆหลายคนนะคะอาจจะยังไม่เคยได้ลิ้มลองรสชาติหรือแม้กระทั่งยังไม่เคยได้ยินชื่ออย่างเช่นมะม่วงมหาชนกค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่มะม่วงน้ำดอกไม้มันมะม่วงโชคอนันต์แล้วก็มะม่วงหมันเดือนเก้าซึ่งแต่ละพันธุ์นะคะรสชาติอร่อยมากๆทีเดียวค่ะ